อากาศมันไม่น่าอยู่เลยเพราะว่ากลางคืนมันเหม็นมาก แล้วที่สำคัญนะกลาง
อืม
เขาเผาข้างนอก
อืม
ไม่ได้เผาเฉพาะในเตาอ่ะ
บ่อบริเวณหน้าบ้านนะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นเหม็นแล้วก็มีหนอนขึ้นไม่สามารถใช้งานได้ในบ้านค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแก้ไขตรงนี้ครับให้มันดีกว่านี้ครับมีการจัดการที่ดีกว่านี้นะ
ช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ไม่มีผู้ยื่นประมูลก็ ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนมั้งครับ ก็เลยเกิดกองขยะกองนั้นขึ้นมา
ชวีวันช่างโชติครูวัยเกษียณกำลังพาตัวจริงสนามข่าวสำรวจรีสอร์ทบนเกาะพะงันของเธอที่เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มักจะเข้าพักเป็นรายเดือนและรายปี ที่นี่คือชีวิตบั้นปลายของเธอ เธอหวังว่าในวัยเกษียณแบบนี้เงินค่าเช่ารีสอร์ทจะทำให้เธออยู่ได้อย่างสบายสามารถเลี้ยงชีพและดูแลคุณแม่ในวัย 80 ปีได้ แต่นับว่าโชคไม่ดีนักเพราะตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเช่าเพียงแค่2หลังเท่านั้น เนื่องจากรีสอร์ทของเธออยู่ใกล้กับศูนย์กำจัดขยะของเทศบาลเกาะพะงันทำให้มีกลิ่นเหม็นจากกองขยะและควันที่เกิดจากการเผาขยะคละคลุ้งไปทั่วบริเวณที่ดินอีกกว่า 30 ไร่ที่อยู่ติดกันกับบ่อขยะก็ไม่สามารถพัฒนาทำเป็นธุรกิจอื่นได้นอกจากปล่อยให้ทิ้งร้าง
อากาศมันไม่น่าอยู่เลยเพราะว่ากลางคืนมันเหม็นมาก แล้วที่สำคัญนะกลาง
อืม
เขาเผาข้างนอก
อืม
ไม่ได้เผาเฉพาะในเตาอ่ะ
อืม
ค่ะ
เผาข้างนอกด้วย
นี่เมื่อวานยังถ่ายรูปไว้เลย
อ๋อ
ค่ะมีหลักฐานเรียบร้อยเมื่อวานกลับมาเขาเผาข้างนอกอ่ะควันดำ
เหรอ
ค่ะ
โหแย่เลย
ค่ะ ทีนี้ ยายแม่ที่บ้านนะ
อืม
89แล้ว
ค่ะ
คือนั่นแหละอยากจะคือให้มันอยู่แบบมีอากาศบริสุทธิ์อ่ะ มันไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม
ขับรถผ่านนะ
อืม
ขับรถผ่าน แป๊บเดียวเสียงหายหมดเลย
อืม
เสียงมันจะหายเพราะว่าเหมือนกับว่าแพ้เราแพ้ควันของพลาสติกหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าที่ดินของคุณครูนี่คืออยู่ติดกับ
ค่ะ
ขยะ
3 ด้าน
เหรอ ตอนนั้นมีกี่ไร่อะคะ
30 ไร่ค่ะ
อืมทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้ ไปอยากจะไปดูสวนเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าควันมันอันตรายอ่ะคือเรากลัว
อืมอืม เช่นเดียวกันกับทามาร่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนนี้ที่เลือกเกาะพะงันเป็น workation ตลอดระยะเวลาอาศัยอยู่ที่นี่เธอได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นขยะมาโดยตลอด
I am living here 5 years, maybe more. Sometimes every day. Yes, I feel so bad smell from this garbage. It smell of plastic bottle. Yes, and it's very, very bad for health. It's very bad, bad for all people who are living around this area.
นอกเหนือจากควันเผาขยะ กลิ่นเหม็น รวมถึงน้ำเน่าจากกองขยะที่ไหลลงสู่คลองธรรมชาติ ที่สำคัญการนำเตาเผามาตั้งไว้ในพื้นที่ชุมชน ก็ควรมีการทำรายงานผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม หรือ EIA แต่ที่ผ่านมากลับไม่มีการดำเนินการใดๆ มีเพียงการเรียกชาวบ้านไปเพียงไม่กี่คน เพื่อไปประชุมรับทราบเท่านั้น
ก็ตอนนี้นะคะที่เดือดร้อนก็คืออย่างแรกเลยคือปัญหากลิ่นปัญหาแมลงวันแล้วก็อย่างที่สองคือปัญหาเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำใช้เพราะว่าน้ำใช้เนี่ยคือบ่อบริเวณหน้าบ้านนะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นเหม็นแล้วก็มีหนอนขึ้นไม่สามารถใช้งานได้ในบ้านค่ะมันเริ่มมานานแล้วค่ะมันเริ่มมาประมาณ10กว่าปีได้แล้วแต่ว่าที่เพิ่งมากระทบหนักๆเลยก็คือจะเป็นปีนี้ค่ะที่กระทบหนักเลยเพราะว่าบวกกับปริมาณน้ำฝนในปีนี้เนี่ยมันเยอะทำให้พอฝนตกเนี่ยน้ำจากบ่อขยะ ไหลลงสู่ที่ดินของบ้านของนิกเองแล้วก็มันเลยเข้าไปที่บ่อน้ำใช้ภายในบ้าน ทำให้ไม่สามารถใช้ได้ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลก็ได้ชี้แจงมาว่าขยะที่กองอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะบนพื้นนะคะ แกบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเผาดำเนินการเผาหมดแล้วเขาก็จะทำมีการก่อกำแพงแล้วก็ทำรางวีให้เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย ไหลลงสู่พื้นที่ค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าคือต้องรอขยะกองนี้ค่ะคือให้หมดก่อน
บางวันจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นเหม็นนะครับของ ขยะครับจากข้างบนเนี่ยครับอยู่ ต่อจากที่ผมขึ้นไปครับนี่บ้านผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็บางวันก็มีควันจากการเผาขยะนะครับ ลงมาครับ ซึ่ง ชาวบ้านแถวนี้ก็ น่าจะเห็นน่าจะรู้กันดีครับครับมันควันเหมือนกับหมอกลงมาเลยครับ ผมว่าไม่ดีครับ หลังๆนี้เริ่มรุนแรงขึ้นครับ มันขยะมากขึ้นนะผมว่ามันเมืองท่องเที่ยวด้วย ครับ เมืองท่องเที่ยวด้วยครับขยะก็เริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแก้ไข ตรงนี้ครับ ให้มันดีกว่านี้ครับมีการจัดการที่ดีกว่านี้นะ
คือ ตรงนี้ถ้าจะวิ่งออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย มันก็ดีนะแต่เสร็จแล้วต้องไม่ผ่าน มีหลุมขยะสองฝั่ง มันก็มลพิษทางสายตานะ คือถ้าเกิดเกาะพะงันที่ว่าจะเป็นอะไรนะ ตอนนี้ number one workation แล้วตรง area นี้ก็คือ พวกที่มาอยู่ workation เนี่ยเขาก็อยู่แถวนี้ แล้วจะให้ ขับรถนั่งรถผ่านไปแล้วก็ ขยะอย่างเงี้ยหรอเห็นขยะคืออย่างน้อยอ่ะ คุณก็ cover หน่อยไหมคือตรงนี้เนี่ยเราก็เคยตอนนั้นไปประชุมเราก็บอกไปว่า ทำแบบว่าคือลำกำแพงไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้คือให้มันดู environment ให้มันดูดีหน่อยอ่ะคือมันมองไปแล้วมัน toxic อ่ะ คนจะมา วิ่งออกกำลังกายตายแล้วขยะสองฝั่งโหสูดกลิ่นเข้าไปเหม็น แล้วซอยเนี้ยอ้าวตอนหลังได้ข่าวมาเวลาใครจะมาเขาพูดว่าอ๋อซอยไหนซอยขยะ
ผลกระทบจากบ่อขยะของเทศบาลไม่เพียงกระทบกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ใกล้เคียง แต่ยังส่งผลกระทบกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักในบ้านพักใกล้เคียง ที่หลายครั้งนักท่องเที่ยวต้องแจ้งขอยกเลิกการจองห้องพัก
ผลกระทบส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นตอนเย็นๆนะคะน้องมันจะมีกลิ่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทุกวันแล้วแต่ลมทิศทางลมด้วย แล้วก็บางครั้งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ลูกค้ายกเลิกห้องพักเหมือนกัน บางทีอยู่ไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มีกลิ่นมาเขาก็บอกว่าเขาเป็นภูมิแพ้เขาอยู่ไม่ได้แบบนี้ค่ะมันก็เป็นเหตุผลที่พี่ต้องคืนเงินเข้าไปในบางครั้ง อันนี้คือผลกระทบที่หลักเลยที่เห็นชัดเจนเลยอะ
ตัวจริงสนามข่าวจึงลงพื้นที่สำรวจกองขยะ เราพบว่าบริเวณนี้เป็นที่ดินที่เทศบาลตำบลเกาะพะงันได้รับบริจาคราว1 ไร่เศษ เทศบาลจึงทำเป็นที่ทิ้งขยะและกำจัดขยะ ซึ่งที่ผ่านมาการกำจัดไม่มีปัญหา แต่เมื่อมีการเปลี่ยนผู้บริหารเทศบาลใหม่ทำให้มีการเปลี่ยนผู้รับเหมา จึงทำให้มีทั้งขยะเก่าและขยะใหม่กองรวมกันสูงราวกว่า 6 เมตร มานานกว่า 1 ปี ใกล้กันยังพบว่ามีบ่อขยะอีกหนึ่งจุด ซึ่งเป็นของเทศบาลเพชรพะงันที่นำขยะมาไว้ในบ่อดินที่ขุดไว้เพื่อรอการฝังกลบหรือเผาทำลายอีกจุด ตามหลักการการฝังกลบขยะตามหลักสุขาภิบาลนะคะ เดิมทีเนี่ยจะต้องมีแผ่นพลาสติกที่จะปูอยู่ใต้หลุมฝังกลบขยะ แต่จากการตรวจสอบการฝังกลบขยะของตำบลเพชรพะงันนะคะ เราพบว่าบ่อขยะแห่งนี้นะคะไม่มีการปูแผ่นพลาสติกนะคะ จึงน่าเชื่อว่าอาจจะทำให้น้ำที่ช้าล้างขยะเนี่ยเน่าเสียแล้วลงสู่ผิวดินได้ค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลเพชรพะงันอธิบายถึงประเด็นที่ขุดบ่อขยะเพิ่ม ก็เพื่อทำการแยกขยะ รอการเผาทำลายระหว่างรอผู้รับเหมาติดตั้งเผาขยะเสร็จสิ้น ส่วนประเด็นการไม่ทำรายงาน EIA นายกบอกกับเราว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ
คือทางวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของศูนย์กำจัดขยะของเทศบาลเกาะพะงันเราจำเป็นต้องไปแตะในของเทศบาลเกาะพะงันเพราะในส่วนของเราเนี่ยของเพชรพะงันกับเกาะพะงันที่ผ่านมาเนี่ย11 ปีที่ผ่านมาเรา เผาขยะกำจัดขยะร่วมกัน แต่ณวันนั้นเนี่ยเปลี่ยนบริษัทผู้รับเหมาเดิมเนี่ยเขาก็หมดสัญญาตรงนั้น แล้วอำนาจต่อเขาไม่ได้ต่อสัญญา พอไม่ได้ต่อสัญญาที่จริงแล้วที่ของเทศบาลเพชรพะงันเนี่ยเราไม่ได้ มีกำจัดอยู่แล้ว แต่เกาะพะงันน่ะผมเชื่อว่าจะมี2เกาะมี2เตาเผา3ที่3เตาเผามันเป็นไปไม่ได้พื้นที่ของเรามันเล็ก แต่วันนี้ในเมื่อเราไม่มีที่เผาเราก็ใช้ ระเบียบของ ปี 60 ในเรื่องการกำจัดขยะในเรื่องฝังกลบไปก่อนนะครับช่วงระยะสั้นนะครับ4 เดือนวันนี้ตามงบประมาณปีเรางบประมาณตามปีงบประมาณ 65 เราก็ใช้ในเรื่องฝังกลบไปก่อนแต่เราฝังกลบด้วยตามกระทรวงที่กำหนดไว้เรามี ผ้า ยางความหนา 0.5 นะครับเราทำ กองเราปูไว้นะครับ
เรายังสอบถามไปยังรองนายกเทศบาลตำบลเกาะพะงันที่ยอมรับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านผู้บริหารเทศบาลทำให้มีทั้งขยะเก่าขยะใหม่เป็นจำนวนมากเพราะผู้รับเหมาคนเก่าหมดสัญญา เทศบาลพยายามเปิดประมูลรับผู้รับเหมาคนใหม่แล้วแต่กลับไม่มีผู้ใดมายื่นประมูล กว่าจะได้ผู้รับเหมาก็ใช้เวลานานหลายเดือน จึงพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนโดยยังไม่มีการทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมและทำให้เวลาล่วงเลยมานานกว่า1 ปี
ยุคที่ท่านนายกเข้ามาบริหารนะครับก็ บริษัทเก่าก็หมดสัญญา นะครับหมดสัญญาก็ ทางเราก็เปิดประมูลตามกระบวนการปกติ ปรากฏว่าไม่มีผู้ ยื่นเข้าประมูล นะครับ ก็ช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ไม่มีผู้ยื่นประมูลก็ ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนมั้งครับ4-5 เดือนนะครับไม่แน่ใจนะครับนั่นนะครับก็เลยเกิดกองขยะกองนั้นขึ้นมาก็คือกองเก็บ ไว้ณสถานที่ก็เลยเกิดขยะกองนั้นขึ้นมาก็หลังจากนั้นก็เปิดประมูลครั้งที่2หรือ3เนี่ยครับเดี๋ยวต้องไปดูในเอกสารอีกทีหนึ่งนะครับก็มีผู้ยื่นประมูลมา1รายนะครับก็เลย จากได้ยื่นประมูลก็ระยะเวลาก็ร่นไปสักประมาณกว่าจะติดตั้งเตาเสร็จ ก็ใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งก็เลยเกิดขยะมาอีกช่วงหนึ่งแล้วก็มีทาง ของเทศบาลเพชรพะงัน นะครับ มาใช้สถานที่ของเรา นะครับในการที่ จะกองด้วยกลายเป็นขยะของทั้งสองเทศบาล นะครับก็กว่าจะได้ผู้รับเหมาก็ใช้เวลาพอสมควร นะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
รองนายกเทศบาลตำบลเกาะพะงันยังเปิดเผยอีกว่าสัญญาที่เทศบาลทำไว้กับผู้รับเหมาในปัจจุบันจะครบกำหนดกำจัดขยะในระยะสั้น1ปีหรือจะครบในอีก2เดือนข้างหน้าคือเดือนกันยายนซึ่งต้องรอดูว่าผู้รับเหมาจะดำเนินการให้เสร็จได้ทันหรือไม่ แต่หากไม่แล้วเสร็จก็ต้องดำเนินการตามสัญญาส่วนแผนในระยะยาวทางเทศบาลได้เตรียมหารือกับบริษัท SCG เพื่อสร้างเป็นโรงงานกำจัดขยะผลิตเชื้อเพลิง เรายังสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิชวุฒิจินโตก่อนยอมรับว่าเมื่อมีการเปลี่ยนผู้บริหารใหม่จึงทำให้ในช่วงสุญญากาศไม่มีมาตรการรองรับในเรื่องการกำจัดขยะจึงทำให้เกิดปัญหาขึ้น แต่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็รับปากว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้ปัญหาบานปลายมากกว่าเดิม เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงที่การท่องเที่ยวบนเกาะพะงันกำลังฟื้นตัวขึ้น และอยากให้คงไว้ซึ่งจุดหมายปลายทาง workation ที่ดีที่สุดในโลกในทุกๆปี ณรงค์เดชผ่องพิรมถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน